สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิตคนเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องง่ายง่ายเรื่องที่ว่ามีทุกวันที่คนป้องกันคืออัลไซเมอร์ จะบอกทุกคนว่าอัลไซเมอร์นี่บ่แม่นแค่โรคที่ อ่า จำอิหยังบ่ได้เดะค่ะ มันหมายถึงว่าโรคช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้นำ แล้วเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิบ่เป็นอัลไซเมอร์ เราสิจั่งใดหนึ่งหั้น ยายจิตลงคลิปไปแล้วว่าเรื่องคล้ายคล้ายกับว่าเฮ็ดจั่งใดผู้เฒ่าจั่งสิบ่เป็นอัลไซเมอร์ อันนี้ก็มีมาอีกคือเก่า เพราะว่าเราสิเริ่มต้นจั่งใด เฮ็ดให้เราห่าง เฮ็ดให้เราถ้าสิเป็นอัลไซเมอร์ก็ให้มันได้เป็นช้ากว่าเก่า บ้านเราเอิ้นเนาะ บัดทีนี้เราสิเริ่มต้นดูแลเจ้าของจั่งใด เรามาเว้าเรื่องการดูแลเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เว้าม่วนม่วนเว้านัวหัวม่วนไปตามประสาผู้สูงอายุกับการดูแลตัวเอง อย่างมีความสุข เราควรเริ่มดูแลตัวเองอย่างไร เพราะอัลไซเมอร์เราสามารถป้องกันได้ จะไม่สามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันสามารถ เมื่อเป็นแล้วยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้อีกเดะ มันบ่สามารถรักษาให้หายขาดได้เดะ คันเป็นอัลไซเมอร์ แต่ว่าเราชะลอบ่ให้มันเป็นเร็วขึ้น ชะลอหมายความว่าแทนที่มันสิ อ่า อายุจักเจ็ดสิบ มันเริ่มหลงหลงลืมลืม เราเลื่อนไปเป็นเจ็ดสิบห้าจั่งซี้นะ เจ็ดสิบเอ็ดจั่งซี้นะ อย่างน้อยมันก็ชะลอ เขาเอิ้นชะลอ บ่ให้เจ้าของเป็น เป็นอัลไซเมอร์ บัดทีนี้เสาหลักแห่งการป้องกันอัลไซเมอร์ เสาหลักหมายถึงว่า ต้องดูแลให้ดี ดูแลเจ้าของให้ดี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะสมองทานออกซิเจน เพราะสมองเราต้องการออกซิเจนเนาะ เพราะสมองต้องการออกซิเจนเป็นอาหารโดยมีเลือดเป็นตัวส่ง ดังนั้นเราต้องทำให้หัวใจเต้นแรงด้วยการออกกำลังกายเพื่อให้เลือดสูบฉีดไหลเวียน แต่สำหรับผู้สูงอายุการทำงานบ้านทำสวน ดูแลสวนหรือการขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นการออกกำลังกายที่ได้ เป็นการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็ให้เหมาะสมกับเรานั่นแหม สมมุติว่ายกตัวอย่างเนาะ ยายจิตจั่งซี้ปั่นจักรยานไปวัดทุกวัน บ่แม่นทุกวัน มื้อใดปวดขาก็บ่ไป คือมื้อนี้ปวดขาก็บ่ไป มื้อใดวินหัวก็บ่ไปเดะ มื้อใดวินหัวสิมาทรมานเจ้าของไป ยายจิตบ่เฮ็ดเดะ ย้านไปเป็นอยู่วัดอยากอายคน ยายจิตสิเฮ็ดสุขภาพเจ้าของดีจั่งค่อยไปเดะ ไปแล้วแต่ว่าถ้ามันเป็นทีหลังน่ะ เราคาดบ่ถูกน่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดะ แต่ถ้ารู้ว่าเจ้าของสิเป็นอย่าไป แต่ว่าไปแต่ละมื้อนี่มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เจ้าของแข็งแรงเดะจั่งค่อยไป ปั่นจักรยานไป ปั่นจักรยานก็คือออกกำลังกาย สั่วฮอดวัดนี่ โอ๊ย บ่ว่าแล้วจักสิคักบ่คักแล้ว ออกกำลังกายแหมเนาะ เลือดสูบฉีดแซง แข็ง แข็งแรงหั้นแหล้ว ปั่นขึ้นโนนก็มีเดะ บัดทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ อ่านหนังสือและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเห็นบ่ ยายจิตเฮ็ด YouTube ไผอยากเฮ็ด YouTube มาเฮ็ดนำยายจิตเด้อ บางครั้งมันบ่รู้เรื่องดอก ยายจิตเฒ่าเดี๋ยวนี้ยังบ่รู้เรื่องเดะ ถามว่าเฮ็ด YouTube จักปีแล้ว โอ๊ย เกือบสิบปีแล้วยังบ่ค่อยรู้เรื่องเดะนี่ หมู่เด็กน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานเขาโลดเอาภาพนั้นมาใส่นี่ เอาภาพนี้มาใส่นั่น โอ๊ย ยายจิตเฮ็ดบ่ได้คือเก่า ตั้งกล้องอย่างเดียว ตั้งกล้องแล้วก็ว่าสิ ไปเรียนนำหลานว่าสิเฮ็ด อั่น TikTok ตอนแรกเฮ็ดได้อยู่เดะ เอามาลืมซ้ำ อันขนาดเขียนไว้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่มันมีตั้งสิบสี่ข้อเนาะ เราย้ายออกมา พอหลานไปลืมซ้ำ ถามเขาหลายก็ย้านเขาใจร้ายเนาะ เขาไปทำงาน พู้นไกลไกลพู้น การอ่านหนังสือตลอดเวลานี่ การอ่านหนังสือบ้าง อ่านหนังสือและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนี่ล่ะ ยายจิตก็อาศัยให้เจ้าของได้อ่านหนังสือ กำลังอ่านหนังสืออยู่นี่ล่ะ ออกในนี่ล่ะ ก็เฮ็ดเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุกับการปฏิบัติตัวนี่ล่ะ อยากอ่านหนังสือบ่ให้เจ้าของเป็นอัลไซเมอร์ พยายามสิ บ้านเราเอิ้นว่าสิขยายอายุในการเจ็บป่วยเจ้าของเดะ ไอ้ที่เฮ็ดทุกวันนี้ ชวนผู้สูงอายุมาเฮ็ด สิแม่นผู้สูงอายุบ่สูงอายุก็ได้ ถ้าชวนเด็กน้อยจั่งซี้ก็เฮ็ดให้เจ้าของมีความมั่นใจ มั่นใจในการพูด มั่นใจในการทำ เวลาเราไปเรียนเราสิกล้าถามครู กล้าถามอาจารย์ เพราะว่าหยังรู้บ่ เพื่อนใน YouTube เรามีหลากหลายความรู้ หลากหลายความคิด หลากหลาย อ่า ตำแหน่ง หลากหลายสถานะ เราเคยเว้ากับเขา การที่เราเคยเว้ากับคนหลายหลายคน หลายหลายสถานะ หลายหลาย อ่า หลายหลายวิชาชีพ หลายหลายสาขา หลายหลายฐานะ สิให้เรากล้าเว้า เด็กน้อยถ้ากล้าเว้ากล้าพูดกล้าเรียน กล้าถามอาจารย์ บ่มีคำว่าปึก สิเรียนได้อยู่ แต่ว่าหั้นสิบ่ได้คะแนนคือเจ้าของบ่เข้าห้องเรียน เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยใช้สมองให้มากขึ้น เพราะสมองเมื่อเราไม่ใช้เราจะเสียมันไป หั้นบ่ใช้สมองเลยสมองฝ่อเดะ ยายจิตเคยเว้าว่าหั้นไผอธิษฐานอย่าไปอธิษฐานเด้อ สาธุเด้อผู้ข้าเฒ่าไปได้นั่งกินนอนกิน ซุเจ้าอย่าพากันว่าเด้อ อันนั้นล่ะซุเจ้าสิเป็นอัมพาต ต้องให้สาธุเด้อให้ผู้ข้าได้ทำงานตลอดชีวิต ได้ทำงานตลอดชีวิตในการบริการเจ้าของเดะ บ่แม่นบริการคนอื่น ให้บริการเจ้าของนี่ล่ะก่อนหมู่ อย่าฟ้าวบริการคนอื่น ให้บริการเจ้าของให้มันมุ่ม นับตั้งแต่หนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมา อ่า เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เจ้าของกิน มีเวลาไปปฏิบัติธรรมก็ไป ไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เนาะ เขาเอิ้นว่าสองอันแล้วเนาะ หนึ่งออกกำลังกาย สองอ่านหนังสือ สามกินผักและอาหารสด ต้องเยอะ บางคนก็กินน้ำมันปลาเสริมก็ดีคือกันนะ สมัยแต่กี้ยายจิตกินน้ำมันปลาเสริมเนาะ เอาไปเอามาขี้คร้านกินตั่ว นอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพราะการนอนน้อยเป็นการสั่งสมองให้ทำงาน ให้ทำลายตัวเอง เดี๋ยวอ่านใหม่เนาะ นอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพราะการนอนน้อยเป็นการสั่งสมองให้ทำลายตัวเอง สมองมันสั่งให้ทำลายเจ้าของก็ได้เดะสิบอกให้ แต่ว่ายายจิตเว้าก็เว้าเนาะ นอนบ่หลับเดะ หันซุว่านอนแต่วันนอนตั้งแต่สองทุ่มบัดฮอดตีสองมันเป็นหยังคือบ่หลับเลยจนสอดแจ้งปั๊บ ผู้สูงอายุควรนอนกลางวันด้วยเพราะสมองของผู้สูงอายุต้องการพักผ่อนมากกว่าวัยรุ่นหรือวัยทำงาน เขาให้ผู้เฒ่ามานอนวันเดะ แต่ว่าเจ้าของบ่ได้นอนวัน เพราะว่านอนบ่หลับ มันติดทางบ้านติดทางเนาะ คันสิเข้าไปข้างในรูดประตูนอนมัน มันเฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าเราก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ แต่ว่าพยายามนอนกลางวัน แต่กี้นอนกลางวัน แต่ว่านอนกลางวันก็นอนทุกมื้อล่ะ แต่ว่ามันหั้ง มันบ่หลับดีเท่าใดดอก เพราะว่าบ้านเรามันติดรถ ติดถนน เมื่อเราเครียดเซลล์สมองจะทำลายตัวเองเร็วมาก มากกว่าการไม่นอน ดังนั้นพยายามทำให้ตัวเองอยู่ในภาวะที่เครียดน้อยที่สุด อย่าพากันเครียดเด้อ ให้หาความสุขใส่เจ้าของ ยายจิตร้องเพลงอยู่เดะ ร้องเพลงเต้นรำเวลาเขาเจ้ามีการรำบวงสรวงไส โอ้ย สมัครไปนำเขาเดี๋ยวนี้บ่ไป เพราะว่าหยังรู้บ่ มันติดโควิด ติดโควิดก็ร้องเพลงอยู่บ้านเดะ ร้องคาราโอเกะเดะ แต่นี่เขาบ่ให้ร้อง ย้านมันออกอากาศ ย้านมันติดแดงติดเหลืองซื่อซื่อเด้อ ยายจิตร้องเพลงเป็นอยู่ ร้องเพลงดู๋ แต่ว่าที่บ่ร้องเดี๋ยวนี้ย้านมันติดเหลืองติดแดงเดะ หั้นเขาให้ร้องเบิ่งแหมยายจิตสิร้องเลย เต้นออกก็ได้เลย ร้องเพลงไปนำเต้นฟ้อนไปนำก็ได้ แต่ย้านมันติดเหลืองติดแดงหั้นติ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่ามันคืออิหยังเนาะ เราก็บ่รู้ว่ามันคืออิหยัง เพราะว่าเราก็อยากร้องใส่เพลงฟ้อนอยู่เดะ เพราะว่ากิจกรรมของผู้สูงอายุเดะ ฟ้อนเต้นประกอบเสียงเพลง แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ด แต่ว่าหั้นสมมุติว่ายายจิตเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ เฮ็ดอยู่บ้าน ฟ้อนเล่นอยู่ผู้เดียว ฟ้อนเล่นแต่ผู้เดียวแต่เช้าพู้น ฟ้อนใส่เสียงเพลง ใส่เสียงหมอลำ ฟ้อนอยู่แล้ว เพราะเป็นคนมักฟ้อน ตั้งแต่เขาว่าแต่เขาให้ฟ้อนไปสมัครนำเขาโลด ไปรำบวงสรวงไสบ่เคยพลาด ยายจิตเป็นคนมักฟ้อนตั่ว บ่ค่อยเครียด บ่ค่อยเครียด อยู่กับคน อยู่กับคน เพราะสมองถูกสร้างมาให้อยู่ร่วมกับผู้อื่น เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เข้าสังคมหรือขาดการปฏิสัมพันธ์ การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นบ่อยๆจะทำให้สมองฝ่อ ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะ แต่จำเป็นต้องมีเพื่อนที่มีคุณภาพ ให้คบหาเพื่อนแหน่เดะ บ่แม่นนอนอยู่ในห้องผู้เดียว ให้คบหาเพื่อน คือยายจิตนี่ ไปวัดทุก ไปวัดเนาะ วันศีลนี่ไปพากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดะ อ่า อ่า ญาติธรรมคนนั้นก็เอาดอกไม้มาเฮ็ด คนนี้ก็มาให้เฮ็ดปลา คนนั้นก็มาให้เฮ็ด อ่า โมบายมูลี่ สมองได้ใช้งานทุกมื้อทุกมื้อ บ่ได้พักเดะ เราคบหมู่คบพวก แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้หลาย ถ้าหลายพากันเที่ยว เราเอาเฉพาะที่มีคุณภาพ มีคุณภาพพากันสร้างแหม สร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่บ่แม่นสร้างเป็นงานหนัก เหลือบ่ากว่าแรงเจ้าของ เฮ็ดผ่อนคลายอารมณ์คล้ายคล้ายสานกะต่า เอ้อ สานกะต่า ปลูกต้นไม้ ตอนต้นไม้ ตอนก็บ่ตอนเทื่อหลายดอก เทื่อต้นเดียว เฮ็ดอาหารการกิน เขาเอิ้นว่าน่ะ การปฏิบัติตัวทั้งหกข้อข้างต้นสามารถชะลอการเกิดอัลไซเมอร์ได้หรือไม่ หรือหากเป็นแล้วก็จะช่วยให้ใช้ชีวิตไปจนเสียชีวิตได้โดยที่ลูกหลานไม่เป็นทุกข์ หรือหากดีที่สุดก็คือไม่เป็นไรอัลไซเมอร์เลย คือว่าอัลไซเมอร์นี่สิบ่เฮ็ดให้เราเป็นอิหยังไว้เลย กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะเราสิบ่ได้เป็นอัลไซเมอร์ บ้านเราเอิ้นว่า ถึงว่าเราสิเป็นแล้วจั่งซี้ เราก็ยังสิบ่ได้ อ่า เราสิยังรู้จักช่วยเจ้าของได้นิดหน่อย บ้านเราเอิ้นว่าชะลอ ชะลอ สรุปมีหกข้อเนาะค่ะ หกข้อเนาะค่ะ ข้อ หกข้อจำกันง่ายง่ายคือ หนึ่ง ออกกำลังกาย สอง อ่านหนังสือ หาความรู้เพิ่มเติมเสมอ สี่ กินผักและอาหารสดทุกอย่าง บ่แม่นอาหารค้างคืนสองสามมื้อบ่แม่น นอนวันละเจ็ดถึงแปดชั่วโมง ผู้เฒ่าควรนอนยามวันนำ ผู้สูงอายุควรนอน แล้วก็บ่ให้เครียดเด้อค่ะเด้อ แล้วอยู่กับคนที่ว่าเป็นเพื่อน พูดคุยกับเพื่อนดู๋ดู๋ แต่ว่าเพื่อนที่มีคุณภาพ บ่แม่นชวนกันไปกินเหล้าเดะ บ่แม่นชวนกันไปกินเหล้าชวนกันไปเที่ยวเดะ เพื่อนบ่ต้องหลายบ่ต้องเยอะ มีคนเดียวหรือสองคนก็ได้แต่มีคุณภาพ สรุปอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ ป้องกันชะลออัลไซเมอร์ได้คือ หนึ่ง ออกกำลังกาย สอง อ่านหนังสือค้นคว้าเรื่องใหม่ใหม่เสมอ สาม กินผักและพวกอาหารสดต่างต่าง สี่ นอนมื้อละเจ็ดถึงแปดชั่วโมง หรือนอนกลางวันนำ กลางวันควรสิได้นอนวัน ห้า อย่าให้เจ้าของเครียด หัวเราะน หัวเราะดู๋ดู๋ หัดเว้ากับเจ้าของใน YouTube ตอนนี้ยายจิตบ่เครียด เพราะว่าเว้า YouTube ทุกมื้อขึ้นไลฟ์พร้อม บ่เครียดเลย เพราะว่าช่วงขึ้นไลฟ์บ่มีคนมาก็ถักเสื้อ หก รู้จักเว้ากับคนแหน่ อย่านั่งหน้าบูดอยู่แต่ผู้เดียวในห้อง ถือว่าแต่เจ้าของเฒ่าแล้วสิเว้ากับคนนั้นก็บ่เว้า สิเว้ากับคนนี้ก็บ่เว้า ย้านแต่เขาบ่นับถือเจ้าของ อย่าเดะ อย่าเดะ ต้องออกมาคุยกับคนเดะ บางคนนี่เฒ่ามาแล้ว โอ๊ย กูเฒ่าแล้ว คนนั้นก็สิมาเว้าให้กูจั่งซั้นจั่งซี้ เฒ่าแล้ว เหยียบหัวผู้เฒ่า อย่าไปคิด เราอย่าไปคิดหยังทั้งนั้น บ่ต้องคิดหาไผ คบกับเพื่อนต่างต่างวัยโลด เขาสิอายุน้อยอายุหลายเว้ากับเขาได้เบิด โอ๊ย ยายจิตเรื่องคบคนบ่ บ่นั่นดอก เพราะว่ามักไปวัด ไปกับไผได้เบิด คนไปวัดไปวานี่มันสิไปกับคนได้ตลอด แต่ว่าไปวัดนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อสิบอกเด้อบ่ค่อยเว้าพื้นกันดอก เว้าพื้นก็มันเว้าบ่แม่นเว้าเรื่องเสียหาย เว้าก็เว้าพื้นในในที่ว่าเรื่องมันเป็นจริงแหมเนาะ เว้าเรื่องเป็นจริงก็บ่เครียดให้กัน อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ไปวัดฟังธรรม แล้วก็ป้องกันเจ้าของบ่ให้เป็นอัลไซเมอร์ คือออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หาความรู้ใหม่ใหม่ใส่หัวเจ้าของเสมอ แล้วก็กินผักสด กินอาหารที่มี ที่สะอาด ผักสด อาหารร้อนช้อนกลาง ไปไสสวมหน้ากาก แล้วก็นอนวัน นอนหลับมื้อละเจ็ดถึงแปดชั่วโมง แล้วก็อย่าให้เจ้าของเครียดเป็นเด็ดขาด รู้จักยิ้ม รู้จักเอิ้นใส่เจ้าของในกระจก ตื่นเช้าขึ้นมาต้องแยงกระจก แล้วก็ยิ้ม ก่อนสิออกจากบ้านเว้าเป๊ปซี่จักสองสามเทื่อ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ แล้วก็อยู่กับคน รู้จักทักทายคน มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ